พัทยานะครับ แต่จะเข้าไปที่พักนะครับ
สวัสดีครับ
ไทยโลดอีหลีไทยโลด
ไทยขึ้น วันนี้
ครับ อาหารไปเราจะใช้อาหารเสร็จแล้วก็จะไปนอนบ้าน สายายนะครับ
อ่าครับ
เหมือนเดิม
เสียงก็ตามนั่นแหละครับ
พรุ่งนี้เราก็ค่อยเดินทางไปงานนะครับ มื้ออื่นตื่นหน่อยเด้อ แม่พรุ่งนี้บ่ายสามพร้อมออกนะคะ จริงๆก็อยากจะออกบ่ายสอง
ใบสองก็ได้
บ่ายสองดีกว่าเพราะว่ากรุงเทพมันร้อยโลมันไกลนะ
เปิดแวะไปแวะไป
ใบสอง
บ่ายสองเทื่อสิอิหยังแล้วก็พู้นล่ะ
ห้างเลย
ใช่บ่ายสองดีกว่า
ถ้าพี่บอกว่าบ่ายสามอิหยังแล้วก็สิสี่
เที่ยง
เผื่อเผื่อไปหาชุดร้องเพลงไงเผื่อเผื่อแบบช้
โมง
ยูเนียนอะไรเงี้ยเหรอ
อปปิ้งไง
เที่ยงวะ
โอ้ยพักก่อนบ่ายสองไม่มีเวลาไปไหนหรอก ไม่ใช่เผื่อที่จอดรถมันไม่มีไง
พี่ไปวันที่สาม
หมอชิดก็ได้ไง
มือวันที่สอง
หมอชิดที่สาม
เออหมอที่เราค่อยไปยูเนียนเนาะ
อาจุฬาเหรอ
บอล่าสีเขาซ่าเอา ผมไปทำฟัน
อ่าน
หกโมงเย็นน่ะ
วันที่สิบเอ็ดพี่พี่ลาพี่ไปที่เขาของอาร์ต
ร้านของตัวเอง
อะไรนะ
ร้านของร้านของ
แมนแมน ครับวันนี้แม่วาวานะครับกับพี่เปาพามาทาน
อ่านเราก็ไม่ใช่อะไร
ข้าวต้มกุ้ยนะครับผม โอ้ย มาทานข้าวต้มกุ้ยนะครับ กระรึมกรึมกรึม
บินวันที่สิบเอ็ด
ปีไม่สิบเอ็ดไป
รออาหารนะครับรออาหารนะครับตอนนี้
มาเก๊า
มาเก๊า เราไปเที่ยวพี่เปาไหมพี่เปาจองเครื่องไปมาเก๊าแล้ว
ฮะ
วันที่สิบเอ็ดจองเครื่องแล้วที่เจ็ตแอร์ไป
จองเครื่องแล้ว
ไป
กับ
ไปไซพี่เปา
กรุงเทพขอนแก่นที่รถที่เล่นขึ้น
กรุงเทพขอนแก่น
บ่เลน แต่
บ้านอันนั้นแม้อยากไปบ้านนั้นยังเกาะบ้านนั้น ที่เช่าไว้หลายๆแล้วมีสระน้ำนะแม่เขาเอิ้น
พูวิลล่า
เออ
ก็บอกหัวหน้าพักสักวันสิ
อืม
บ้านนี้อย่างเที่ยวมีเรื่องสอนได้หลายมีตาน้ำพะนะโอ้ย
เออนะครับพวกตาทอดนางอยู่
พูวิลล่า
พวกคือนางไก่มั่วแท้ อ๋อ
สโมกี
โอเค
ช่วงนี้เด็กน้อยก็นอนน้ำพี่น้องเพราะว่าเขากรุงเทพเดี๋ยวไปหาห้องจะเจ็ดร้อยอีก
คนที่น่าฉ่ำที่สุดนะครับ
พอไล่ข่าวออกเที่ยงซ้ำ
ยี่หลี เกินนั้นชั่วโมงละร้อย
ใช่
โหดมาก
ไปนอนบ้านสายใยยิ่งกว่า บ้านยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาว
พี่จัง
มีอ่างจากุชชี
แกล้งนะนี่
ไม่ได้แกล้ง
โอเค
โอเค
เจอกันในสภบ้านบึงเอ้า
เออ
อาคลิปเหรอ
เคยไป ฉันเคยไปนอนอ่ะฉันเคยไปนอน
ซูมแบบ
ด้วย
ซูมแบบร้อยองศา
ไปจังไหน
สภชลบุรีล่ะ
ก็เหลื่อม
เขาเขาเขา
โอเคแค
พี่เออ
เอาฉันไปขัง
ปรอดไว้
พี่เออแต่งไหน
ฉันเคยเขาเชื่อว่าในชีวิตเคยเขาคุกอยู่สามเทียเห
เออมันนี่ตั้งหน้าสวย
บ่มีแฮงแต่งหน้า
รอเด็ก
วันนี้มีขนคิ้วเล็กๆเห็นไหม
เอา
แม่เชื่อไหมว่าหนูเข้าคุกมาสามรอบแล้วนะ
ไปทำไม
มีคิ้ว
ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกเมาแล้วขับ
ดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินิดนึง
ขังอยู่ประมาณเกือบสว่าง
คือแบบธรรมชาติไง
มันมีขนขนด้วย
ครั้งสอง ครั้งสองโดนข้อหาโพยหวย
<laughs>
เออ ครั้งที่สาม อ่าโดนเมาแล้วขับอยู่นี่ตอนด่านคสชหนูขังอยู่บางพี ประกันสองหมื่น แกค่าปรับหาพัน
อ๋อ
กูเมาแล้วกูจอดนอนตำรวจไปโบกไปดึงคอ
จ่ายไหม
เอ้ยก็เป็นตาฮักตัว
กูไปดาลากกูออกมาจากรถแสกูงงแห้ง
กด
กูไม่ได้ขับแหมกูจอด
เอ้ยเป็นตาฮักตัว
คือชินจังเลย
เออ
ชินจังจำแก่นไหม
เขาอาจจะคิดว่าพี่เปาขี่รถมาแล้วบ่ไหว
มาแมนพี่คิดว่ามันเย็นด้านเหรอพี่ได้จอดนอนน่ะ กูลงจากรถ
ก็พี่ไม่เห็นด้านหรอเนาะ <laughs> ก็ไม่ลากเราแล้วเนาะ
มีตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่กินแซนด์วิชใช่ป่ะ
ขวัญ
แล้ว
เขาซูมได้นี่
แต่ว่า
แล้วยังข้าวอยู่ในปากอยู่เลยมัน
ซูมแบบโอ้โหโอ้ยสิวสิว
ซูมทำไม
นึกว่าเราคุยโทรศัพท์ บ้าหรือเปล่า
ความแต่ว่าความความโชคไม่ละโชคร้ายของพี่คือพี่จอดนอนแบบโดนนั่นเองมันว่าเขาสิยังมาแค่ที่มึงติดจอดแล้วมึงลองรถแล้วมึงก็หนีไปใส่ก็ได้แหม
อืม
แต่แต่นอนในรถเชิด
เข็มขัดสั้นไง
อืม
<laughs> คาดไม่ถึง
นี่แน่
แล้วช่วยอะไรไม่ได้เราตำรวจช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันมีด่านคสชแล้วก็ด่านตำรวจ แคชลิ่งกัน
อ๋อ
ทหารกับตำรวจ ยื่นยื่นให้ตำรวจก็ว่าเอาว่าได้อีก
เอ๊ะจังไดบัดนี้
เอาก็ต้องเขาทำคุก จนหอดแปดโมงเช้าจังได้ออก
เสียเงินบ่ได้บ่
เขาว่าเอาเขาว่าเขาเป็นด้านทหารร่วมกัน
อ๋อ
ยุงยุงดุไหมในนั้นยุงดุไหม
ในนั้นหรอ ในนั้นมีผู้ชายเกลื่อนมาก ถ้าสวมจะแบบว่า สวมประกาศเขาเลย
อันมีกำแพงก่อขึ้นเพียงเอิกนี่บ่
แต่ว่า เลี้ยงว่ามีที่อย่าง
โอเค
ตอนนี้คนทำความสะอาดเรา ตอนหน้ามีแมงสาบเยอะมาก
อันนี้รออาหารนะครับ
อืม
นี่ ร้านข้าวต้ม
อันนี้เช้ามาก็ปล่อยไม่มีใครไป ประกัน เช้ามาก็ปล่อยกลับเองเลย
ถ้าถ้าสมมติเราไม่มีไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องติดคุกตามกฎหมายกำหนด
อืม
เอ๊ะ
เมาแล้วขับติดคุกนานอยู่นะ แต่ไม่มีญาติบางคนอ่ะเปาเปาโทรศัพท์เข้าไปไงเปาแอบโทรศัพท์ปกติเขาจะไม่พกโทรศัพท์ มีแอบเล่นโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ออกไปน้ำ
เอาไปแน่ในคุก
แมนแบตแบตเต็มพร้อมหรือความโชคดีแบตเต็ม
อ๋อพี่เปาเคยติดคุกตัวนี้
ฮะ ถูกเมาเหรอครับ
ว่าแต่โดนไป
พอกี่ชั่วโมงดอก
อ๋อ
ติดตอนตีสามออกแปดโมงเช้า
อ๋อโอเค
เมาเหรอครับไม่ได้รายแรง
ไม่ได้ฆ่าใครตายเลย
พี่เปาคือว่าไทยคอนเทนต์ในคุก
ถ่ายยังไงตอนนั้นไม่มีโซเชียล
อ้าวเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
เฟซบุ๊กอะเพิ่งมีแหม มาแล้ว มาค่ะมาเลยค่ะ
อาหารมาแล้วครับ
ต้มยำบางไผ่น้ำข้นน้ำใสคะ คนค่ะ น้ำข้นเนาะ
ข้นใส
เฮ้ยก็เอาปอกกระเป๋าออกแน่นอน
ข้นใส ว้าว อันนี้คะน้าปลาเค็ม
ก็เมนูสองเอามาทางนี้ด้วย
ไหนยำปลาสลิดเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ
ชะเลดโอ้ชะเลดวะสัน
นะปลาเค็มว่าสั้น
<coughs> อ้าวปลาสลิดเหรอครับแม่
ยำปลาสลิด
อ๋อ
สลิดดอก
เออ
เลยยำปลาดัดจริต
ยำปลาสลิด
แม่หญิงคนนี้สลิดดก
แปลว่าอะไรอะ
แต่ว่าดัดจริตตอแหล
ยัง อ๋อ
ตะลอนปิ้นป้อน
หล่อเลย
แม่หญิงสลิดดก
แม่กันให้วะ
ใช่แล้ว
โอ้เดี๋ยวมันไม่ยังครับไม่กันอยู่กับผมนอนเนี่ย
อ๋อ
ไม่ผู้ชายกันกันบางไม่ได้เราต้องกัน
กันเลยแม่มันแต่งหน้าทุกวันมันเป็นแม่พุตานนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าแอบดูเออ
อยากจะเขาบ่หูว่ารักกัน
มาแล้วครับอาหารมาแล้ว อาหารมาแล้ว
ไอ้รู้ละส่งไม่ฉันนี้ดี
อืม นี่เรามาปิดร้านก็พอดีหรือเปล่า
นะครับ
อันนั้นก็หมดอันนี้ก็หมดอันนั้นก็หมด
เกือบแม่มันจะเกือบจะปิดร้านแล้ว
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับผมก็มานั่งพักกินของพอ
อันไหนซ้ำกัน อันนี้ไม่ใช่ไหมแม่
รอก่อนนะเดี๋ยวข้าวมันบอก
อ๋อผักแฝบ
ไม่อันนี้ได้แล้วเพราะอันนั้นคือไข่เค็ม
ว่าแมนข้าวหลามอันนี้คะน้าครับ ยัง
เนี่ย
คืออันหนัง
ไปกินเนาะ
อ๋อ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง เรากินข้าวทั้งคืน
เราจำเองของเราเองอะ
ว่าเมนูนี่สิเบิร์ดก่อนล่ะ
ขนาด
แม่น
อันนี้อร่อย
แต่ว่าเวลา
เอาน้ำก่อน ขอน้ำก่อน ผมไอไม่ไหวแล้ว ต้องกินน้ำแล้ว ครับผม คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมน้ำเด้อครับผม โอ้ย เสียง
หอม
<coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ
เดินเอาไม้หอมติ่ง